ไม่สนใจท่าน ขอท่านขอเปลี่ยนเป็น สิบเอ็ดจุดสาม สมาชิกกิตติมศักดิ์ไม่ต้องเสียค่าบำรุงชัดเจน
เออ
โอเคแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละอ่าไม่ต้องแค่
ไหม ไม่ต้องยาวใช่ไหมท่าน
ไม่ต้องยาวแค่นั้น
นั้นตัดนั้นออก
ตามนี้นะขออนุญาตนันทภพพบลงลงในนั้นด้วยครับผม
ตัดทั้งนี้ออก ตัดทั้งนี้ออกออกหมดเลย
สามสิบหกทับหนึ่งที่เพิ่มนะท่านนะ เพิ่มตั้งแต่ข้อ สามสิบหกทับหนึ่งอันหนึ่งแล้วก็ข้อที่ห้าสิบเก้าข้อที่หกสิบที่ขอเพิ่มจาก ข้อบังคับสมาคมศิษย์เก่าครับผม
คือตัวนี้นะทีนี้เอาโอเคโอเคจบแล้วนะทีนี้
ครับผม
ผมอยากจะถามว่าข้อห้าสิบสองนะอาจารย์มุสิน
ครับผม
การแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับนี้จะกระทำได้โดยเฉพาะที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี
ครับผม
และมติให้แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับต้องประกอบด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่ของจำนวนสมาชิกที่เข้าประชุม ผมยังถามว่าตัวนี้เราก็ทำได้แต่มันไปเกี่ยวอะไรกับสิบท่านที่ว่าเนี่ย
สิบท่านที่ว่าท่านเป็นสมาชิกตลอดชีพของสมาคม
ตัวนี้ทำไม มีมีระบุไหมว่าต้องเป็นมติของสมาชิกตลอดชีพแก้ไขข้อบังคับอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรก็สามัญ
เออ
สามัญมันมีอยู่สองอย่างสามัญนี่คือสามัญรายปี
ครับ
สองสามัญตลอดชีพทั้งสามัญทั้งสองสามัญนี่สามารถที่จะแก้ไขข้อบังคับนี้ได้
อืม
ครับผม แต่สมทบก็ดีกิตติมศักดิ์ก็ดีไม่ได้ครับผม
นะ
อันนี้เขาบอกว่า
ไม่ว่าสามัญไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นสามัญไม่ว่าตลอดชีพหรือว่ารายปี
นั่นแหละ มันมีบัญญัติไว้ในในระเบียบเราไหม
อ่า
ว่าเกี่ยวกับสมาชิกสามไอ้สองสามจำพวกนั้นนะในการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับอ่ะ
ท่านใช้คำว่าสามัญใช่ไหมท่านนะ สามัญหมายถึงสามัญตลอดชีพกับสามัญรายปี
ครับครับ
ครับผม มันได้ครับผมได้อย่างนั้นได้ ได้ครับผม
ถ้าตามห้าข้อห้าสิบสองนะของเก่านะ
ครับ ครับ
อ่าห้าสิบสองของเก่าเนี่ยเราก็สามารถประชุมได้เลย
ได้เลย
ไม่ไปเกี่ยวกับสิบท่านที่ว่าเนี่ย
เกี่ยว
ทำไมต้องเอาสิบท่านมาเป็น
เอาขณะนี้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สมาชิกอ่ะ
ไม่มีสมาชิกศิษย์เก่าเลยที่เป็น
ตอนนี้เราไม่มี
สมาชิกอ่า
สามัญนะ
สมาชิกสามัญ
อ่าสามัญ
เราไม่มีเลยมีแต่คนเดียวไม่มีเลยท่านอาจารย์ยังสับสนอยู่เนี่ย
อ่า
ท่านยังจะเอาของสมาคมศิษย์เก่าสภาการศึกษามาเป็นโดยปริยายอยู่อีกอะผมผมเรียนตั้งแต่แรกว่า
ตอนนี้เราไม่มีสมาชิกสามัญ
ไม่ได้อย่างเด็ดขาดเลย
เราไม่มีสมาชิก
ก็เลยต้องไปเอาสิบท่าน
สมาชิกของเราขณะนี้ที่ถูกต้องตามข้อบังคับเนี่ยมีอยู่แค่สิบท่าน
ถือว่าเป็นสมาชิกเถื่อนอยู่
คือสมาชิกตลอดชีพ
อ่า
แค่นั้น
อ่าเท่านั้น
สิบท่านนี้เท่านั้นครับผม
นอกอื่นเป็นเถื่อนหมด
อย่างอื่นเถื่อนหมดเป็นแค่ศิษย์เก่าเฉยๆท่านท่านยังไม่เข้าใจ
ไม่เป็นเลยถึงแม้จะเสียเงินไปก็
ท่านจะไปโอนของเก่าที่เป็นสภาการศึกษาเนี่ยโดยอัตโนมัติโดยอัตโนมัติโดยปริยายอยู่ผมได้ชี้แจงชัดเจนหลายครั้งเลยว่า ไม่ได้อย่างเด็ดขาดอันนั้นก็เป็นนิติบุคคลหนึ่งอันนี้ก็เป็นนิติบุคคลหนึ่งครับผม โอนไม่ได้ยกเว้นจะเป็นไปได้ก็ตามข้อห้าสิบเก้าที่กับ ไม่ใช่ข้อหกสิบที่กับผมขอเพิ่มเติม